ออก
มาแล้
เสียงแต่ดังสนั่นหวั่นไหวเอาไว้คู่นี้ไม่มีใครยอมใครเป็นการพายชิงที่หนึ่งชนะเลิศประเภทเรือภายในไม่เกิน30ฝีพายเรือภายนอกไม่เกี่ยวนั่งเคี้ยวชิคเข็ดอยู่ล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเรือดีพรหลวงพ่อแววสิงห์รณกิจพายบทพายเบียดมองตามสายตาไอตัวร้ายล่องน้ำเงินจันส่องแสงขยี้แล้วขยี้แล้วจะแหลกขามือหรือไม่อยู่ล่องน้ำเงินพายบทพายเบียดมาจังหวะก็ดีเพราะว่าได้มาแล้ว1แต้มแต่ถ้าเกิดชนะอีกก็จะเป็น2แต้มเป็นแชมป์ในปีนี้เริ่มจะเบียดเสียดสีมาสูสีดูดีจูจีคู่ขี้ยังหนีไม่ออกบอกไม่ได้ล่องน้ำแดงใส่เสื้อเหลืองพรหลวงพ่อแววสิงห์รณกิจภายแรงจัดแสงแต่มองตามสายตาจันส่องแสงตะคุบแล้วตะคุบแล้วกัดคอเสื้อกระชากกระดุมหลุด3เม็ดหนีพ้นหรือไม่พ้น
ว
หนีพ้นไม่พ้นล่องน้ำสีน้ำเงินในน้ำเหลือใหม่แกของบ้านราชทางฝันจันทร์ส่องแสงเริ่มจะพายแรงแต่ดีแต่พ่อแววก็บอกว่าพายไว้พ่อแววเริ่มจะกอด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 ได้แซงได้หรือไม่ได
แสง้ได้หรือไม่ได้ต้องถามว่าจันทร์ส่องแสงเอ๋ยจันเอ๋ยจันทร์ส่องแสงตอนนี้จันทร์ส่องแสงยังคุมได้อยู่ยังคุมได้อยู่จะคุมอยู่หรือไม่อยู่ยังคุมอยู่ไม่อยู่ว่าจะไม่ให้พอหลวงพ่อแววสิงห์รณกิจแสงเพราะว่าจันทร์ส่องแสงยังคุมไว้ยังคุมไว้แล้วก็จะทำสกอร์จบสกอร์ได้ไหมจบสกอร์ได้ก็เป็นฝ่ายได้แชมป์ไป
เอาละเว้ยทั้งคู่ดูกันสิว่ายางจะแตกไม่แตกในเมื่อดูตามสายตาเอาละครับช่างโอเบนมาหาแล้วเว้ยช่างโอเบนมาหาแล้วว่าดูสิว่าพ่อแววส่องแสงพ่อแววส่องพ่อแวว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 
ส่องแสง ส่องแสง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  ส่องแสง ส่องแสงโอ้
พ่อโอ้
ย
ถ้าอย่างนี้แล้วก็
แม่ นิดเดียวครับ กรรมการยกธงตัดสินในเรือที่ชนะ ร่องน้ำแดงก็พรหลวงพ่อแวว พร หลวงพ่อแววเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
ครับอย่างนี้ก็โกลเด้น